สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก นี่นะคะเดี๋ยวพ่อนิ่มจะเปลี่ยนเชือกเขาให้ มั่งมีนะคะเพราะว่าจะขาดแล้วค่ะทุกคน ได้เขางามเขาสวยมั่งมี เดี๋ยวพ่อทำให้ลูก ลุงเรืองอย่ากวนเพื่อน โอ้โหนะคะ FC น้องก็เชื่องมากเดี๋ยวพ่อนิ่มก็จะดึงนะคะ กำลังต่อเชือกนะคะเส้นเก่ากับเส้นใหม่เข้ากัน เพิ่งก็ทำเองทุกรอบเอ้า มั่งมีมั่งมี หนูจะได้เชือกใหม่จากพ่อแล้วนี่ โอเค
โยโย่
เก่งมากเลยค่ะ FC ได้แล้วนะคะน่ะ พ่อนิ่มได้แล้วค่ะทุกคน มั่งมีเฉยๆได้ข้าวสวยแล้วอันเดิมนี่ เดี๋ยวน้องเจ็บจมูกนะคะทุกคน เนี่ย เรียบร้อยค่ะ เก่งมากเลย เปลี่ยนเชือกให้มั่งมีนะคะ โอเคเลย ต้องหัดทำเองนะคะโอ้ยตัวเล็กก็เนาะ
นี่
แก้เลยบ่พ่อ
เดี๋ยว
น้องก็ให้ผูก โอ้เก่งจังเลยค่ะมั่งมีเก่งจังเลย อันนี้ก็ป่วน สาวน้อยก็ป่วน น่า ได้อันใหม่แล้วเอาเล็กกว่าเดิม อันแรกใหญ่นะคะ FC ก็เลยเปลี่ยนให้น้อง เชือกมันก็เก่ามาก เดี๋ยวให้พ่อถักให้ก่อนจ้า เดี๋ยวก็เสร็จแล้วหนูก็จะได้ใส่ไอ้นั่นใหม่ด้วย ซื้อกระโหลงมาให้ด้วยอันเดิมมันผุพังหมดแล้ว รุ่งเรืองก็จะได้ใหม่นะนี่ พ่อทำให้แล้วจ้า นั่นอุ้ยสวยเลย สวยเลยค่ะ ได้แล้วเหรอพ่อ โอเค ยานไว้หน่อย โอ้โห เก่งมากเลยมั่งมี พ่อก็เก่งมากนะนี่ ทำบ่อยนะคะ เปลี่ยนให้น้องตลอดเลยดูว่ามันใช้งานได้ไหมใช้ไม่ได้ไหม
งานฮอตว่า
แล้วก็จะเปลี่ยนโอ้ยยานเกินละ <laughs> จะออกทางหัวแล้วแบบนี้นะ นี่นะคะรุ่งเรืองรับกระลงใหม่เลย โอ้ย เสียงจะดังกว่าเดิมแล้วอันนี้ได้แล้วนะคะนี่ โอ้โหโอ้โห มอบรางวัล โอเคพ่อได้ละ ถอดเลย อุ้ยหาวแล้ว อ้าวจะพากันนอนหรือจะหาวเนี่ย เออ ดังขนาดเลย ได้แล้วได้รับแล้ว
เปลี่ยนเครื่องประดับใหม่
พวงมาลัย
สร้อยคอทองคำหนัก10 บาท
<laughs> อันนี้เด้
อันนี้แก้ยังไม่ได้
โอ้เสียงดังเลยออกมาเล็มหญ้าเยี่ยมเย็นนี่นะ
งาน
ตุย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 เลยแหละ นี่นะคะ อ้าวสีสุกจะไปรับรางวัลกับพ่อแล้วเหรอ
คนละอัน
นี่ รับรางวัลกันค่ะ สร้อยทอทองคำ สร้อยคอทองคำ
อันนั้นตายน้อย
ดู กลัวว่าพ่อทำอะไรบอกพ่อเปลี่ยนให้ มันดัง อุ้ย ดูลุงเรืองได้ คอทองคำนะสีแดงเลยนี่โอ้โหหนักเท่าไหร่ ทองนาควันนี้นะบอ โอ้โหเสียงดังฟังชัดเลย
เอาลองสิ
พอดีแล้วบอกพ่อ
ฮะ
พอดีแล้วเนาะ
พอดีละ
โอเค เดี๋ยวมอบให้สีสุกหน่อยค่ะ สีสุกยังไม่ทันได้
มาเร็ว
สีสุกก็ได้ สีสุกก็ได้ค่ะ โอ้โหเชือกจะยาว เดี๋ยวให้พ่อนิ่มถักขึ้นไปได้ไหมนะ ถักไปไหม
ไปไหน
ถักไอ้เงื่อนที่มันเหลือนะ
ไปไหน
เออ หรือว่าพ่อจะตัดเลยใช่ไหม จะเอายังไง
ตัดไปเลย
เออตัดเดี๋ยวไปเอามีดให้ก่อน
หอมแก้ม
นี่นะคะ FC
หอมแก้ม
เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้กันทุกคนเลยรางวัลนี่พ่อมามอบให้ คนละเท่าไหร่นะ20 บาทวะ
ไปแล้วเพิ่นยังแบกอยู่
40 บาท
ไปเปิดน้ำมาลดนะ
เออมันร้อน
อันนี้ยานแท้เนี่ยเป็นตะลุดแท้
อันไหน
ขอมันนั่นละ
น่าจะไม่หลุดมั้ง
ต้อง เพิ่มมันนั่นใหม่ ใส่ดีใหม่
นี่นะคะห้าสาวก็ได้กระโหลงใหม่นะคะเสียงดังฟังชัดกว่าเดิมค่ะ โอ้โหฉลองนะคะ ฉลองกินจนถึงค่ำเลย ได้กระโหลงใหม่พ่อนิ่มมอบให้นะนี่ของขวัญ ลุงเรืองทำอะไรลูก โอ้ยกินหญ้าเหรอคะ เสียงดังแจ๋วเลย สีสุกก็ได้นะคะนี่ สีสุกก็เสียงดังเหมือนกันค่ะ นู่นค่ะสองสาวนะคะก็อยู่ตรงนู้นกัน บุญมีบุญมากค่ะ โอ้โหมะนาวนะคะอันนี้ จะเป็นมะนาวไอ้เขาเรียกว่ามะนาวสีนะคะ นี่ไง จะดกมาก นู่นค่ะ โอ้แต่ละตัวนะคะนี่เห็นไหม อ้วนจนท้องจะแตกแล้วค่ะทุกคน เล็มหญ้ายามเย็นนะคะฉลองก็ลงใหม่